สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บีปลูกผักชวนเพื่อนๆเข้าเก็บพริกกันนะคะ จะมาตำเมี่ยงหอยกันค่ะ ก่อนอื่นบีต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ก่อนจะเข้าไปเก็บพริก แวะชมสวนผักก่อนนะคะ ในกระถางนี้บีได้ฝังเมล็ดมะม่วงเอาไว้ค่ะ ซื้อผลเขามากินเขาว่าอร่อยมากเลย ก็เลยเอามาเมล็ดฝังดินเอาไว้ เขาขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีที่จะลงค่ะ ส่วนต้นมะเขือเปราะต้นนี้เขาก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ กระถางเขาแตกก็เลยใช้วิธีแบบนี้ สมบูรณ์แข็งแรงมากเลยค่ะ ส่วนต้นกล้าเขาก็ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ยังไม่มีที่จะลงเลยค่ะ ต้นสาระแหน่นี้สามารถเด็ดเขาไปกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ เราเด็ดเขาก็แตกยอดให้เราได้อีกค่ะ สวยมากเลยค่ะ ส่วนต้นกล้าขนุนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่ได้ลงดินเลยค่ะ หาที่ลงไม่ได้เหมือนกัน สงสัยต้องซื้อกระถางใหญ่กว่านี้มาเปลี่ยนให้เขา แต่ว่าต้นของเขาก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ยังอยู่ในกระถางเล็กอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อกระถางใหญ่มาเปลี่ยนให้เขาค่ะ ปูเล่ต้นนี้อายุเขาเกือบจะ2 ปีแล้วนะคะ เขาก็ยังคงสวยอยู่ค่ะ สามารถเก็บใบล่างกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ รสชาติของเขาก็คล้ายๆกับต้นคะน้า ส่วนต้นนี้จะเป็นเมล็ดไอ้ ลูกยอค่ะ เขาร่วงลงมาเขาก็เกิดง่ายมากๆเลยค่ะ เกิดจากในรูถุง แปลงผักอีกหนึ่งแปลงค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เขียวสดงดงาม ต้นกล้าก็กำลังทยอยขึ้นกันเพียบเลยค่ะ ผักปลอดสาร สวนผักของบีจะเน้นปลอดสาร 100% ค่ะ อัตราดินที่ใส่ในการปลูกนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เน้นปลูกกินเองค่ะ ดินก็ทำเองค่ะ จากปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้จากขี้ไก่ค่ะ ส่วนน้ำที่ใช้ในการรดนี้ก็จะทำจากน้ำหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนค่ะ น้ำหมักจากนมสดค่ะ หมักไว้รอบบ้านเลยค่ะ น้ำหมักฮอร์โมนนมสด น้ำหมักผลไม้อะไรต่างๆนี้ มาค่ะ มาเริ่มเก็บพริกกันเลยค่ะ จะเก็บพริกไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เด็กๆกินกับหอยค่ะ พอดีคุณพ่อเขาไปทะเลหาหอยมาได้ จะทำเมี่ยงหอยกินกันค่ะ พริกต้นนี้สามารถเก็บได้ทุกวันเลยค่ะ เขาดกมากเลย มะละกอสุกแล้วค่ะ เก็บได้เลยค่ะ สามารถเอาไปทำกับข้าวได้นะคะ ไม่ว่าจะแกงส้มหรือว่าจะผัดก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเก็บยกไว้ให้เขาสุกก็จะกินสุกก็อร่อยนะคะ นี่คือ ที่ได้ค่ะ มะละกอ พริก เดี๋ยวก็จะเก็บตะลิงปิงไปต้มตัวไว้ด้วยค่ะ นี่คือผลผลิตที่เก็บได้ในวันนี้ค่ะ ส่วนผักได้เก็บเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ พริกไม่พอค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเพิ่มค่ะ พริกที่เก็บมาเมื่อกี้ไม่พอค่ะ ต้องมาเก็บเพิ่มอีกค่ะ เพราะว่า คุณพ่อเขาได้หอยมาเยอะ ฝั่งด้านนี้ต้นพริกต้นผักเขาอยู่ติดกับคอกไก่ก็เลยต้องตั้งให้สูง เวลาจะเก็บก็ต้องปีนรั้วปีนเก้าอี้ขึ้นเก็บค่ะพริก <laughs> นี่คือผักในสวนที่บีได้เก็บไว้แล้วค่ะ ส่วนนี่เป็นหอยแครงที่คุณพ่อหามาได้จากทะเลสดๆนะคะ น้ำจิ้มรสแซ่บก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินเมี่ยงหอยแครงกันค่ะ สดๆค่ะ ตัวหอยแครงก็เพิ่งนึ่งเสร็จร้อนๆเลยค่ะ น่ากินไหมคะ หอยแครงหาเองสดๆในทะเล ผักก็ผักปลอดสารจากในสวน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนื้อหอยแครง เมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะ น้ำจิ้มรสแซ่บค่ะ ผักก็ผักปลอดสารจากในสวนค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ